ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ร้านเจ๊สุเครื่องในตุ๋นนะอยู่ที่เทศบาลอำเภอหนองแคนะฮะจังหวัดสระบุรีนะฮะวันนี้เราก็เดินทางมาที่นี่เพื่อที่จะไปไหว้ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เนาะก็เลยแวะมาทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นร้านเจ๊สุกันนะฮะเพราะว่าเห็นในโซเชียลเขาดังมากนะฮะแต่ว่าป้ายร้านแกหายไปแล้วสงสัยไปกับพายุฝนตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับว่าจะอร่อยอย่างที่ ลงในโซเชียลหรือเปล่านะครับไปกันครับ นี่ฮะ ป้ายใหญ่ๆแกหายไปแล้วเหลือแต่ป้ายเตี๋ยวเครื่องในนะฮะนี่ฮะ เหลือเตี๋ยวเครื่องใน สวัสดีครับป้าสวัสดีครับอ้าวทีนี้เราก็มาถึงร้านเจ๊สุกันแล้วเนาะ ดังมากเลยนะเนี่ยเห็นลงในโซเชียลนะวันนี้จะพาทุกคนมาชิมความอร่อยกันนะฮะที่นี่ ร้านเจ๊สุใช่ไหม
ค่ะ
ผมไม่รู้ผมจะเรียกถูกหรือผิดเนาะไม่รู้เรียกเจ๊สุเรียกป้าสุดี
ป้าสุก็ได้เจ๊สุก็ได
อันไหนก็ได้นะ
้
ป้าเปิดมากี่ปีแล้วเนี่ย
ประมาณ5 ปีค่ะก่อนนี้เป็นหัวปลาหม้อไฟขายอาหารตามสั่งเป็นเจ๊สุหัวปลาหม้อไฟ
ผมบอกได้ไหมผมมาแป๊บเดียวลูกค้ามาเต็มเลยจะทันไหมเนี่ย
<laughs> นะจะทันไหมก็จังว่าตอนเที่ยงจะคนเยอะอยู่
เหรอคนเยอะใช่ไหมฮะเอางั้นมีอะไรผมมั่งมีอะไรผมทานบ้างเนี่ย
ค่ะมาคนแน่น อ๋อวันนี้ก็จะมีเครื่องในเนื้อตุ๋น
งั้นผมเอา
แก้ว ค่ะ
เครื่องใน
ค่ะ
มันเป็นเกาเหลาใช่ไหม
เป็นเกาเหลา
เครื่องในตุ๋น
เครื่องในตุ๋น กับเอ็นแก้ว
กับเอ็นแก้ว
ได้ค่ะ
นะฮะเอามาชิมหน่อยเนาะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ข้าวสักจานสักถ้วยหนึ่งนะฮะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ครับผม
ได้
อันนี้เส้นหมี่ใช่ไหม
ค่ะเส้นหมี่
โอ้โห ใส่น้ำป่ะ มีสูตรอะไรพิเศษครับ
ไม่มีอะไรพิเศษค่ะนอกจากใส่ใจค่ะ
ฮะ อ๋อใส่ใจเนาะ
ใส่ใจ
ทุกอย่างต้องใส่ใจ
ทุกอย่างต้องใส่ใจค่ะ
ใส่ใจฉันใจเธอหรือเปล่า
ใส่ใจฉันใจเธอ
ก็หมายถึงว่าเราชอบยังไงลูกค้าก็ชอบอะเนาะ
ใช่ลูกค้าชอบแล้วเวลาลูกค้าทานน่ะเราต้องใส่ใจด้วยว่าเขาทำไมทานหมดหรือไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยเราต้องถามเขาด้วย
เราก็ทำ ฮะ อ๋อ <laughs>
มันเป็นอะไรเหรอคะถึงไม่หมด
อ๋อต้อง
ไม่ใช่ว่าเราจะขายเอาตังค์เขาอย่างเดียว
ครับ
<laughs> ใช่ไหมคะ
คือถ้า ใช่
อ่า
เราทำเหมือนเราทำทานเองอะเนาะ
ใช่เหมือนเราทำทานเองค่ะค่ะเยอะมาก ค่ะ
อันนี้คือ
เกาเหลาเนื้อเปื่อยข้างใน
โอ้โหสุดยอดนะครับเดี๋ยวเรา
ค่ะ ค่ะ
เอาวางเลย
อานิดยกไปหน่อยเอาไปทางนู้น
วางไปเลยตัวนู้นเลยฮะ ที่มีกระเป๋าตังค์อยู่ประมาณ3 ล้านอยู่ในนั้นนะฮะ
<laughs>
<laughs> นี่ทั้งนั้นอย่าไปหยิบเจอนี่นะ ครับสำหรับบรรยากาศทั่วไปของ ร้านเจสุนะฮะด้านหลังนี่จะเป็นแบบนี้ เป็นทุ่งนาบรรยากาศดีมากนะแล้วยิ่งตอนนี้หน้าฝนด้วยอากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฮะเหมาะสำหรับการทาน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาร้อนๆนะฮะ นี่นะฮะเราก็สั่งมาแล้ว ก็จะให้ น้ำจิ้มมาด้วยนะครับนี่น้ำจิ้มนะฮะน้ำส้มนะฮะสำหรับจิ้มนะครับสำหรับท่านที่ชอบรสเด็ดๆจัดๆเนาะก็เป็นน้ำส้มมาให้นะฮะนี่ฮะโอ้โหดูสิ ดูชิ้นนะฮะน่าทานมากชิ้นใหญ่มากนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะสำหรับท่านที่ชอบ อันนี้ชอบมากเอ็นแก้วนะฮะโอ้โหนี่ น้ำซุปอร่อยมาก มีกลิ่นของเนื้อมีความหอมหอมของเนื้อนะฮะสำหรับสายเนื้อนะฮะจะรู้เลยนะว่ากลิ่นนี้นี่คือใช่เลย อร่อยมากครับน้ำซุปออกหวานนิดๆนะฮะใครที่ชอบ รสชาติแบบที่มีกลิ่นของเนื้ออยู่ด้วยเนี่ยจะชอบมากนะฮะอันนี้เราชิมเปล่าๆดูนะอันนี้ชิมเปล่าๆดูนะฮะ ลักษณะของเครื่องในที่ตุ๋นเนี่ย เป็นการตุ๋นที่แบบ ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยมากเกินไปนะฮะพอได้ขบเคี้ยวบ้างก็ มีความ มี texture ของใช่ว่ามี texture ของความเป็นเครื่องในอยู่ ให้เราได้บดเคี้ยวนะฮะ เพื่อจะได้กลืนเอาความหวานของรสชาติของเครื่องในลงไปนะฮะทำให้อร่อยมากครับ เดี๋ยวเราจะลองมาทานแบบ จิ้มน้ำจิ้มดูนะฮะว่าจะเด็ดขนาดไหนนะฮะคลุกต้องคลุกต้องคลุก ให้เด็ดๆเลยนะฮะนี่ น้ำจิ้มอร่อย น้ำจิ้มเขาอร่อยนะฮะทำให้ เพิ่มความ เรียกว่าสำหรับคนที่ชอบกินแบบแซ่บๆนะแบบน้ำจิ้มนะก็ อร่อยฮะออก น้ำจิ้มจะออกแบบ เค็มนิดนึง เค็มหวานนะไม่เปรี้ยวมากนะฮะ ส่วนนี้คือเอ็นแก้วนะฮะโอ้โหนี่ เป็นที่โปรดปรานของทุกๆคนเลยนะสำหรับสายเนื้อนะฮะเอ็นแก้วนะฮะเอ็นแก้วตุ๋นนะต้องคลุกนะฮะ เอ็นแก้วนี่ พลาดไม่ได้เลยนะ เปื่อยมาก ตุ๋นจนเปื่อยนะเอ็นแก้วตุ๋นจนเปื่อยแล้วก็จะมีรสชาติของเครื่องตุ๋นเข้าไปอยู่ในนี้ด้วยนะ กินกับข้าวรสชาติพอดีนะ อร่อย อร่อยยันถั่วงอก <laughs> ก็เรียบร้อยไปแล้วนะฮะ เกาเหลาเนื้อเกาเหลาเครื่องในเนื้อ แนะนำเลยนะ สายเนื้อผ่านไปผ่านมานะจะไปไหว้หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะที่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะเดี๋ยวเราก็เสร็จจากนี้เราจะไปไหว้หลวงพ่อกันไปขอพรท่านที่นี่ก็มีหลายอย่างนะไม่ใช่มีเฉพาะแค่ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออย่างเดียวนะอาหารตามสั่งด้วยนะฮะสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อก็จะมีเกาเหลาหมูเลือดหมูอะไรเงี้ย ลักษณะก็เป็นร้านแบบนั่งสบายๆเนาะ ไม่มีคนมานั่งเบียดเสียดยัดเยียดกัน โต๊ะก็มีหลายตัวนะส่วนมากป้าสูก็บอกว่า คนที่จะมาทานที่นี่ก็คือส่วนมากจะหนักไปทาง พวกออฟฟิศหรือว่าตอนเวลาเที่ยงๆเนาะหลังจากนั้นก็จะ เบาๆลงแล้ว
อร่อยมาก
ทานมาวันนี้ทานอะไรเอ่ย
เป็นเกาเหลาเนื้อเป็นเครื่องในตุ๋นนะฮะมันเปื่อยอร่อยมากหอมเครื่องเทศมากเลยเป็นขาประจำครับ
ทำไมถึง อร่อยอร่อยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
วันนี้อร่อยมากนะฮะ
ค่ะ
พาทุกคนมาชิมก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นที่นี่มีเคล็ดลับอะไรไหมฮะในการตุ๋นนานไหม
อ๋อ ค่ะไม่นานค่ะ
ฮะ
เราตุ๋นก็ประมาณปล่อยไฟอ่อนๆก็ประมาณ3-4 ชั่วโมงปล่อยไปเรื่อยๆค่ะ
โอ้ 3-4 ชั่วโมงเหรอใช้แก๊สหรือใช้ถ่านฮะ
ค่ะใช้แก๊สค่ะแต่แก๊สอ่อนๆค่ะ
ใช้แก๊สสายเนื้อที่ชอบทานเนาะ ก็มาที่นี่เลย
อยากลองมาชิมได้นะคะอยู่เส้นถนนนิคมหนองปลากระดีติดเดอะกรีน2อยู่ตำบลหนองแคอำเภอหนองแคสระบุรีปักหมุดมาได้
แวะมาอุดหนุนมาทานกันได้นะฮะอร่อยมากบอกเลยนะฮะวันนี้ชิมแล้วอร่อยมากเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็ ฝากทุกคนนะฮะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องบินเดี่ยวเที่ยวไทยด้วยคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนติดตามชมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ